หนักแล้วนะไอ้
เอาแต่นี่มัน
ไอ้หนักแล้วนะ
ไปนี่ตัวมันขึ้นหน่อยเดี๋ยวนี้
ไม่บอกไม่บอก
ฮะ
บ่บอก
อ๋อผมละ ผมมาถามละ
ไม่คุยกับเด็กคงหรอก
เออไอ้พวกที่บาทตัวนี้เราไว้เนี่ย
โอ้เชี่ยเนาะ เทพไปละ นี่คนเมืองเลย
หน่อยทุกคนน่ะโคตรหลาย
ไอ้เดี๋ยวไอ้กากมา ไอ้กากผม
ดูวิธีการยกตู้เข้าเข้าเฮียนนะครับ ปลาแดนของเราก็ ห่างเกินนะครับ ก็ไม่อยากคุยมาก
รอการขึ้นครับผม ไอ้ระวังถูกยิงนะไอ้ ไปขอต้นปีตุ้มหาเขานี่
ดูจะไปวันป่ะนี่ หรือว่าไปขี่ยาง
ไปไปทำมาหากินแล้วมึงตุยบนตีบอลนี่
ไอ้มาเลย
งานก็ไม่ค่อยเยอะหรอกครับเดือนละสองร้อยใบพอครับ
โอ้โหเดือนละสองร้อยใบด้วยเลยอ่ะ
มาทำไมวะ กอดมาดิ
ตัวนี้นะจะเบากว่าตัวนั้นนะ
มันมีคำว่ามั้งเหรอ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม
พร้อมยัง
ตอนนี้เราพบกับช่อง PN Sound Audio นะครับผม
บอกมา
สาวอดิโอ เป็นแง่ไปว่า มีจองเราต้องมีรถแห่ต่อไป ต้องเบามากเลย
ไอออดิโอ
พรุ่งนี้ขึ้นงานแน่นอนครับดูจากกองไม้แล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบใบแน่นอนครับผม เราเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ท่านทั้งหมดแล้วครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นๆนะครับผม ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับผม เราได้ลำเลียงตู้ลำโพงเข้าในบ้านนะครับผม งานดีดีเลย ฟ้าหลังตกปัก สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ
นี่ถือได้อยู่บนบ้านตัว
มาเลยมาเลย
ว่าไงปะ จะได้ขอต่อใน ก็จะเป็นแปดสิบไม่ยากคือ
เมื่อเช้าลงไม้ไปสามสิบแผ่นนะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณอ้อยๆนี่แหละครับ
เอาเนาะเอาเนาะ เอาเนาะ
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนแรงนะครับสวัสดีคุณดูทั้ง ยี่สิบท่านนะครับ วันนี้เราก็ ทำงานปกตินะครับเอ็น ใช่ไหมตี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
เรียนเราก็จบไป
เออเออ เหยียบ สวัสดีครับ โอ้ยเห็นเห็นหัวอยู่ทุ่งมือ
ไม่ยังตก
ไม่ได้เอาขวดน้ำมาไป
เตะเปิดมันออกดิ
โอ้โหว่ากับตาค่ะเหยียบขาพี่กะ
สเปอร์แล้วสเปอร์สเปอร์สเปอร์
ไอ้คือพูดพูดอะไรวะไอแดนมั้งวะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม
น้ำบึกแดง
หัวกับซักใส่โซฟาเนาะเอาขวดน้ำมาว่างไว้ขากันพี่
ชุดนี้เตรียมส่งนะครับร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมอำเภอลำปลายมาศจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม สวัสดีครับผม ไม้ตัวนี้ผมก็เตรียมงานพรุ่งนี้นะครับผมเป็นไม้อัดตาภูเขาแท้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยครับ ชุดนี้ก็โอ้โห ได้อยู่นะครับชุดนี้ครับ
นี่คนจีนนะ
สวัสดีครับฝั่งนี้เป็น ที่ทำสีนะครับผม ที่ทำสีของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสีนะครับขอบเหล็ก ตัวนี้เป็นแปดสิบนะครับ พี เอ็น แปดสิบครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ
คนทำตู้มันเด้
อ๋อขอตัวนึงขอตัวนึง
ที่บ้านกูเนี่ยคนทำตู้แทบหมด
เออ
เออ กูเลยคนละสองตัว
สวัสดีครับผม
ต้นสะโกครับเอครับ
เออ
พี่นี่จะหากินนานยัง
สวัสดีครับ
ไอ้ใส่เบอร์ผิดแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะครับผม
เป็นหยัง
พี่ไหนใส่เบอร์ยี่สิบอ่ะ
ผมในเบอร์ยี่สิบ
ตัวนี้เป็นแปดสิบนะครับฝุ่น ไหล
โอ้โห น้ำหนักมันต่างกันนะ
ขอบคุณครับพี่
ก็มาทำๆกัน
วิภพซาวนะครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณนะครับฝากผลงานนี้ครับ ลำไปมานะครับซิโก้เตรียมเหล้า เตรียมไปเลยนะครับผมลำไปมานะครับลำไปมาเรา ส่งประจำครับร้านพี่นิวนะครับ อำเภอลำไปมานะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่นะครับงานสีของเรานะครับ
ทำไมเหรอ ก็เลยทำไมเหรอ ยอมยอมรับอันนี้ยอมรับบางทีคนอื่นไม่ยอมรับ
กูทำปักเขียอะไร
ไม่ไม่ไม่เป็นผีเจียงจนมันลบโปรผีมาเลยล่ะ
มา
ลบผีมาเลยอะไรที่ไม่โปรดอ่ะ
สวัสดีครับคนดูทั้งห้าสิบกว่าท่านนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดี ชุดนี้เราก็เตรียมขึ้นงานนะครับ พี เอ็น แปดสิบ นะครับ เมื่อวานก็ส่งไปนครพนมกับ อำเภอนางรองนะครับผม ไม่เกินสามวันเราเสร็จแน่นอนครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีคุณดูทั้งห้าสิบท่านครับ
เจอเด็ก เจอเด็กแมนยูเปิดอ่ะ
นี่นะครับผมก็จะเอามาลำเลียงไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อจะมาประกอบนะครับ เป็นมือจับครับ มือจับ ตะแกรงนะครับผม ตัวนี้เป็นตะแกรงธรรมดานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม บรรยากาศ อากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับผม
น้ำก็แซ่บที่หมู่บ้าน
ไอ้เกจะโคตร
ไม่น่า ผมเลยอ่ะเย็นนั่นเลยอ่ะ
ต่อไป
แต่มาไข่สามมือนะ
กับไอ้แค่เลย
แค่เขาบอกว่ายอมรับ
ผมบอกคือคนอื่นได้ไข่สามมือ
อุ้ยทองนะครับทุกคน
ไม่บอกคือคนอื่นบอกไงวะ ปากจมูกคือกันเป๊ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม
ยังถือว่าคือ เอามือไอ้ล่ะเอาไอ้ยังก่อน
สนใจสั่งเข้ามาได้นะครับผม ตู้ราคาเริ่มที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ จนถึงใบละ สี่พัน บาทนะครับผม ราคาไหนๆก็ เป็นไม้อัตราภูเขานะครับผม ชุดนี้พรุ่งนี้นะครับ ขึ้นงานแน่นอนครับผม ยี่สิบสอง ใบนะครับ
ขาต้องอยู่เลยเดี๋ยว